อ่าอย่างนี้ครับพี่เทพครับ
ครับผม
บนโต๊ะเนี่ย มันแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างพี่
ที่นี่ใช่ไหมครับ เอาอย่างนี้แล้วกันเริ่มต้นด้วย อันนี้เขาเรียกว่าชินไนนะครับผม
อืม
ชินไนนี้เราจะเอาไว้ใช้ฝึก เวลาเราต่อสู้ในเคนโดเคโกะอันนี้เอาไว้ตีกัน มันจะทำมาจาก ดาบไม้ไผ่ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับผมประกบ
อืม
ค่ะ
กัน เวลาตีกันมันจะไม่ค่อยจะเจ็บแต่เมื่อกี้เจ็บอยู่เนาะ
เจ็บค่ะ
ครับผม
เจ็บปะ
เจ็บ
อ๋อเหรอ
หนูว่ามันอยู่ที่วิธีการตีด้วยใช่ไหม
อ่าเอาง่ายเอาอย่างนี้กันขอเปรียบเทียบนิดนึง ตัวนี้โบเคน
โอ้โห
ถ้าเกิดตีที่ผมบอกว่าสามารถฆ่าคนได้ครับสมัยก่อนซามูไรก็ใช้ตัวนี้แหละครับ
โอ้โห โอ้โห
ไหม
โอ้โหอย่าเลยโทษครับ
เอาไหม
คืออันเนี้ยมันเป็นมันเป็น
อันนี้อาวุธดีๆนี่เองครับ อ่าเดี๋ยวกลับไปที่ชิไนก่อนครับ
ถ้า ถ้าเอาง่ายๆ
ครับผม
อย่างอันเนี้ยมันคือเอาไว้สำหรับเล่นกีฬา
ครับผม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวัสดุที่มันออกแบบมามันก็ทำให้
ใช่ครับ
soft ลงไปหน่อย
ถูกต้อง เพราะว่าตีเนี้ยมันมันจะข้างในมันจะเป็นแบบอากาศ
มันเป็นแรง
อ๋อโปร่ง
ใช่ครับ
absorb นะมันก็
มันเหมือนจะจะพับๆเข้าไปเอง มันจะไม่ค่อยอ่ารุนแรงมาก
ๆค่ะ
อืม
อันนี้ทำมาจากดาบไม้ไผ่ อันนี้ส่วนนี้เป็น
ครับ
ของฮาซิกาวะตัวนี้เขา
อืม
บอกว่าจะไม่แตกไม่หัก
อืม
ถ้าเกิดแตกหรือหัก เขาจะเปลี่ยนให้ฟรี
อืมมันทำ
อ
เพราะอันนี้
จาก
ืม
ทำมาจากอ่าคาร์บอนกราไฟต์ครับ
ก็โอ้โหย
แต่มันแต่มันเหมือน
แพงครับตัวนี้
อุ้ย
ไม้มากเลยนะ
ตัวนี้ก็
ครับ
อู้อู้อู้ขอโทษ
เมื่อก่อนนี่นะครับ ผมซื้อมาอยู่ที่หมื่นห้าตอนนี้น่าจะถูกลงแล้วครับผม
โอ้
ครับผม
ถูกไหมครับพอฝึกไปจนชำนาญมากๆก็ไปใช้ดาบจริงนั่นคือวิถีแบบ แบบโบราณใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแบบโบราณ แต่ว่าดาบดาบจริง เดี๋ยวเราเรียกว่าชินคันชินเคนแล้วกัน
ครับ
มันบางทีมันมีหลายชื่อชินเคนชินซากุโตะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ
อืมอืม
ครับ หรือว่าคาทาน่าแบบที่คนไทยเขาเรียกกันนะครับผมคือครับ
นั่นหมายความว่ามันมีประเภทของมันแยกย่อยมาอีก ประเภทของดาบ
มันก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้คำพูดอะไรในการเรียก อย่างเช่นชินซากุโตะนะครับ
อืม
อืม
มันเป็นดาบใหม่
อืม
เราเรียกว่าดาบที่เพิ่งตีมาหยกหยก
โอ้
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นชินเคนนี่ก็คือเราเรียกว่าดาบญี่ปุ่น หมายความว่าดาบญี่ปุ่นแท้ๆแต่อาจจะเป็นดาบเก่า
อืม
อ
อ๋
ื
อย่างเช่น
ม
อ
ร้อยปีสองร้อยปีอะไรอย่างนี้เป็นต้น
โหนั่นเป็นวัตถุโบราณแล้วนะพี่
ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ครับ
เอาเป็นว่า เรื่องดาบเนี่ยมันเล่าได้อีกเทปนึงเลยนะจริง
ถูกต้องครับโอเคครับผม
คร่าวๆก่อน
ๆอ่ะกลับไป
อันนี้
ต่อไปนะครับอันนี้เป็นโบเคนนะครับผมโบเคนอันนี้จะพิเศษนิดนึง
ประเภทต่อไป
จะมีสลักตรงนี้ด้วยแล้วจะหนักกว่าธรรมดาทั่วไป
ทำไมอ่ะพี่
อ่าลองครับตัวนี้ อันนี้หนักกว่า
ทำไมมันถึงหนักกว่าธรรมดาครับ
อันนี้เอาไว้ซูบุริ ซูบุริก็คือการหวดดาบหวดลม
คือ อ๋อไว้ฝึกกำลังข้อมือ
ครับผม ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะหนักหน่อยแต่
อืม
ขอลองหน่อยดิ
ว่า ใช้เป็นอาวุธก็ยิ่งดีกว่าตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ยอย่าดิ
ขอลองหน่อยดิ
อย่าดิเฮ้ย ใจเย็น นะครับ
ต้อง
อ่ะสุดท้ายพี่อันนี้คือ
อันนี้เรียกว่าฟุโคโระนะครับผม ฟุโคโระนี้ก็จะทำมาจากไม้ไผ่ที่อยู่ข้างใน
อืม
แล้วก็ ในไม้ไผ่ที่อยู่ข้างในนี้ก็จะตัดเป็นหลายๆเส้น
หืม
อืม
ครับผมข้างในเนี่ยข้างในเลยลองลองสัมผัสดูได้ครับหลายๆเส้น
อ๋อมันบีบลงไปมันเป็นหลายๆเส้นนี่
ครับ
มันก็คล้ายๆมันก็คล้ายๆกับแบบนี้
ใช่ คล้ายๆกับแบบนี้คล้าย
คล้ายๆ
อ๋อ
แต่แข็งกว่าเยอะ
ๆแต่แข็งกว่าเยอะถูกต้อง
มันแน่นนะคะ
และความยาวของมันจะเท่ากับคาตานะ
เออ
ครับ
อืม
แล้วก็จะหุ้มด้วยหนัง
หนัง
ครับผม
อู้อู้
อืมเพราะอย่างเงี้ยครับด้านนอกเนี่ยเขาจะมีเชือกรัด
ครับ
เพื่อไม่ให้แตกออกจากกันนะครับแต่อันนี้เขาหุ้มด้วยหนัง
ใช่ครับ หุ้มด้วยหนังครับแล้วอันนี้ก็เฉพาะสำนักชินคากิริวจะใช้
อืม
โอ้
ครับผม
นั่นหมายความว่าวิชาอย่างวิชาอย่างเคนโด
ครับ
อย่างวิชาดาบ
ครับ
แยกก็เหมือนค่ายมวยประเทศไทย
ถูกต้องครับ
พูดง่ายๆแบ่งเป็นแต่ละค่ายแต่ละอย่างอย่างมวยไทยเนี่ยมวยชายาเป็นแบบหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับมวยมวยชายาคือมวยใต้เนี่ยเขาจะมีวิธีแบบหนึ่ง
ถูกต้องครับ
นะครับมวยฝั่งเหนือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ก็มวยเขาโคราชมวยอะไรก็ว่าไปก็มีของเขาไปอย่าง
อ่า ก็ว่ากันไป อ่า
อันนี้แค่ดาบ
เช่น ครับผมฟุกุโระนี้คือชินคากิริว อ่าแฮกรู้จัก จูเบไหมหรือยางกิวไหม
ครับ รู้จักครับ
รู้จักใช่ไหมครับอ่าเขาถือว่าเป็น
ครับ
พวกราชครูที่สอนในวัง
ครับ
ในญี่ปุ่นรู้ใช่ไหมครับอ่าครับนี่แหละครับ
รู้ครับ
อันนี้จะเป็นสำนักของเขา
อ
โอื้
แล้วทางอ่ายางกิวเนี่ยครับอ่าพอดีเขาเป็นเจ้าสำนักรุ่นที่สอง
ม
อ๋อ
ค่ะ
แต่เจ้าสำนักของผมนี่ก็จะเป็นรุ่นที่ยี่สิบสี่
โอ้โห
อืม
ครับผมแกเป็นอาจารย์ของผมครับ
โอ้ คือคือเรื่องของดาบเรื่องของการฝึกดาบเนี่ยมันผ่านมาเป็นร้อยร้อยปี
ถูกต้องครับ
ปัจจุบันยังคงอยู่ใครบอกว่า เฮ้ยซามูไรตายไปแล้วจริงๆซามูไรซามูไรในความคิดในในความคิดเนี่ยหรือในทางจิตวิญญาณเนี่ยมันยังคงดำเนินต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ต้องครับครับ
สืบทอดจากรุ่นต่อรุ่นมาเรื่อย
ครับผม
เซนเซครับ
ครับผม
ต้องเรียกกันอย่างนี้แล้วอ่ะ เซนเซครับ
<laughs> ครับผม
ชุด เวลาเราเป็นมาเรียนดาบชุดจะต้องเหมาะสมชุดแบบนี้เขาเรียกว่า
ครับ ครับ ทั้งชุดนะครับ ส่วนบนเรียกว่ากีนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ส่วนล่างฮาคาม่านะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่แหละครับ
นี่
เตรียมมาให้แฮกแล้วเรียบร้อยอันนี้จะเป็นฮาคาม่าครับ
นั่นเรียบร้อยเดี๋ยวโดนแล้วครับ
แล้วอันนี้
และอันนี้ก็จะเป็นกีส่วนบนนะครับผม
อ๋อเอาเป็นว่าใส่ชุดนี้เสร็จ
อ๋ อ
ครับ
ปุ๊บก็ต้องใส่ชุดเกราะเอาไว้ด้วย
ถูกต้องครับหลังจากใส่ชุดนั้นเสร็จนะครับผมเรามาตรงนี้
นะครับ ครับ อ่ะ
อันนี้เราเรียกว่าทาเระนะครับผม
อืม
มันคือส่วน
ทาเระจะเป็นส่วนที่ป้องกันส่วนที่สำคัญที่สุดของผู้ชาย
อ๋
ปิด
นะครับผม
อ
ปิดข้างล่างนั่นเอง
ถูกต้องครับ
นั่นก็คือตรงนี้ไม่ใช่ข้างล่าง
มันมันทุยไม่ใช่แล้วมันคือเหมือนกระจับอะครับ
ครับ
เหมือนกระจับนักมวยอะครับการโดนตีเข้าไปเดี๋ยวจะจุก
ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงก็ใส่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับ เพราะว่าก็ผู้หญิงก็สำคัญด้วย เพราะว่ากระดูกกระดูก
อ๋อ
กระดูกเชิงกราน
ตรง
ค่ะ
ที่นั่นก็อันตรายเหมือนกันนะครับผมอ่าครับผม
จริงๆคือเดี๋ยวนะอ๋อมันหนาอ
โห
ใช่ครับ
ืมนี้เรียบร้อย
นี้
ชิ้นต่อไปก็เป็น
อันนี้โดนะครับผมนี่เรียกว่าโด
ที่เราชินกัน
จริงๆก็โดเนี่ยจะใช้กับใน The Last Samurai ด้วย แต่จะเป็นโดคนละแบบ
ค่ะ
เออ
นะครับผม
มันมันต่างกันยังไงคะ
ต่างกันตรงไหนตัวนี้เมื่อก่อนมันจะทำมาจากอ่าไม้ไผ่หลายๆเส้น
ค่ะ
ไม้ไผ่สานแล้วก็
อ๋อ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 
ครับผม
ลงรัก
ใช่ครับผม
แล้วก็ลงรักเพื่อให้มันเหนียว
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็สามารถทนคือมันไม่สามารถกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อืม อืม
ครับ
แต่มันสามารถทำให้ soft ลงหน่อยนึง
ถูกต้อง
ต่อไปเป็นอันนี้
อ่ะ ส่วนต่อไป
ส่วนต่อไปก็เมงครับผมก็คือตัวนี้
อ๋อ
เมงตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับผมบางที่อาจจะใช้ไทเทเนียม
อืม ฮะ
หึ
เรื่อง
ครับผม
แล้ว
ไทเทเนียมเลยเหรอพี่
ถูกต้อง
โห
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเดาได้ว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่ามีดเล็กนิดเดียวเท่านี้หลายหมื่นแล้วใช่ไหมครับ
ไทเทเนียมเดี๋ยวนะโทษนะไทเทเนียมถ้าเท่ากับมีดแค่นี้นะครับหลายหมื่นแล้วนะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นไทเทเนียม
ครับ
แล้วมาทำหน้ากากบรรลัยแล้วครับ
ครับ
อืม
วัสดุก็แย่แล้วอ่ะ
แล้วก็เหมือนกัน
ทีนี้มันก็เป็นมันก็เป็นส่วนที่เราในเห็นในหนังการ์ตูนบ่อยๆนะครับก็ตีนะแสกหน้าข้างบนเนี่ยแข็งมาก
ใช่ครับ ครับผม
ทำไมเคนโดถึงมุ่งโจมตีที่หัวก่อน
เพราะว่าหัวมันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดเราสามารถ
คือศูนย์รวมทุกอย่างใช่ไหม
ถูกต้องครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะตัด ทาง brain เขาได้ครับ
อ่า
อืม
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
สมอง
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 เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่าบอกว่าพี่เขากระแดะนะ จริงๆ คือพี่เขาไม่ใช่คนไทยนะครับ ผมจะบอกไว้อย่างนี้ครับ
โอเคสังกันก็คือถ้าเกิดเราสามารถตัดสมองได้นี้ทุกอย่างหยุด
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราฟันที่อื่นอย่างเช่นคอหัวเขาอาจจะหลุดจากบ่า
อ่ะฮะ
อืม
แต่ร่างกายเขาอาจจะฆ่าเราได้ก็ได้นะ
อุปกรณ์ชิ้นต่อไป
ผมว่า
ครับ
ถุงมือ
ตัวนี้
เขาเรียกว่า
ถุงมือตัวนี้เราจะเรียกว่าโคเทนะครับผม
อืม
โคเทนี้ก็จะช่วยป้องกันนิ้ว
อืม
อืม
จากการโดนปะทะถ้าเกิดปะทะนี้ก็อาจจะหัก ก็ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะช่วยซับ
มันใหญ่มาก <laughs> จำไม่ได้เลย
ครับ
คือ คือเวลามันโดน
คือมันไม่คือมันต้องผูกให้แน่นก่อนไงนี่
อ๋อไม่
อ่ะ
ผูกให้แน่น
ไม่อย่างเงี้ยครับให้มัน
ให้มันพอหลวม
รู้สึก หลวมอย่างนี้แหละครับดีกว่าเพราะว่าเราจะต้องหมุน
ไม่ตรงนี้ไงตรงข้อมือ
ดาบ ครับ
ใช่ ก็หมายถึงว่าการ
ใช่หลวมๆ
อ๋
เคลื่อนไหว
ปล่อยไปให้มันหลวมๆอย่างนี้เลยครับ
อ
ผมชอบตรงนี้ไปครับเพราะว่าถ้าเกิดมันแน่นเกินไปนี่เราจะเคลื่อนไหวดาบลำบากนิดนึง
อืม อืมเพราะฉะนั้นนี่คือทั้งชุด
อื ม
ครับผม
ทั้งหมด
ใช่แล้วครับ
ทีนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปคุยกับลูกศิษย์พี่เดฟนะครับ ลูกศิษย์ของเดฟเซนเซนะครับ ไปดูว่าวิธีฝึกจริงๆเป็นยังไง แน่นอนผมผมคงต้องผมกับเมย์คงต้องเปลี่ยนชุดนะครับ เพื่อไปฝึกนะครับ
เออมันกันได้เยอะนะ
นี่มันเหมือนเด็กเล่นมากเลยอะมันเคาะโป๊ะแปะโป๊ะแปะมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ลองแล้วครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวให้ใส่ชุดเต็มๆให้มันลองให้เต็มที่เลยอะ ป๊อแปะป๊อแปะอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้านะจ๊ะ
สวัสดีค่ะพบกับเมย์อีกแล้วนะคะในช่วงของ Fit and Firm by May ค่ะวันนี้เมย์ก็มีเรื่องราวดีเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะมาฝากกันแต่ว่าก่อนอื่นนะคะเมย์อยากจะบอกว่า มีหลายคนอาจจะสงสัยว่าผู้หญิงผอมหรือว่าผู้ชายผอมรูปร่างอ้วนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถมีเซลลูไลท์ได้ไหมมีได้นะคะเซลลูไลท์ก็คือไขมันที่จับตัวเป็นก้อนนะคะอยู่ใต้ผิวหนังเอ่อเรียกง่ายๆคือผิวเปลือกส้มนั่นเอง แต่ว่าเรามีวิธีง่ายๆเลยคือ คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นกากกาแฟแห้งนะคะตามร้านกาแฟเช่น Starbucks หรือร้านกาแฟทั่วไปนะคะไปขอเขามาเลยค่ะฟรีนะคะ แล้วก็เอามา ผสมกับโยเกิร์ต แล้วก็นำไปขัดตรงที่มีเซลลูไลท์นะคะ เซลลูไลท์บีบขึ้นมามันจะเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำเลยนะคะ เหมือนผิวเปลือกส้มเลย เราก็ขัดวนวนวนทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งเมย์เชื่อว่าผิวตรงนั้นมันจะเรียบขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีการที่จะลดเซลลูไลท์นั่นก็คือ อย่ากินของมันๆเยอะนะคะ เช่นข้าวขาหมู ข้าวมันไก่นะคะ แต่ถ้ากินแล้วถ้ากินเข้าไปเยอะ ก็ต้องยิ่ง burn ออกให้เยอะๆนะคะ ไม่ใช่กินเข้าไปเยอะ burn ออกน้อยมันก็ไม่ช่วยอะไรนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เมย์ก็มีท่าง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันไป เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ ท่าแรกจะช่วยกระชับหน้าท้องเออนอกจากท่าซิทอัพนอนราบกับพื้นแล้วนะคะ ยังมีท่าอื่นอีก มาเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีที่ถูกต้องนะคะ ก็ทำอย่างนี้ก่อน อย่างนี้นะคะ step แรกนะ แล้วก็เอาขา ขาเข้ามานะคะ ยกยกขาขึ้นก่อน เกร็งหน้าท้องด้วยนะ ยกขาขึ้นเสร็จ ทิ้งไว้สักยี่สิบวินาทีนะคะ เสร็จแล้วก็เอาขาเข้ามาเป็น step ที่สาม ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ทำวน แล้วสลับข้าง เป็นข้างนี้บ้าง ค่ะ แล้วสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เทปนี้เมย์ก็ลาไปก่อนนะ แต่ว่าสำหรับอาทิตย์หน้าเราก็จะมาดูกันเป็นสองท่านะคะ อาจจะเป็นท่าที่ช่วยกระชับหน้าท้อง แล้วก็อาจจะลงไปเล่นที่ขาบ้าง เป็นส่วนของหน้าขาแล้วก็หลังขานะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าขี้เกียจออกกำลังกายนะ กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนะคะ ก็สามารถออกกำลังกายได้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะ ก็ยังดี ซิทอัพหรือวิดพื้นง่ายๆนะคะ จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ